อ่าครับผมพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับช่วงบ่าย ฝนตกแห้งนะครับเป็ดกับเปียกหมูกับเปียกนะครับ เปียกคนยอดเลยครับ หากระง่ายเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับมาแต่โรงเรียนโดดฝนตกห้ำครับ เปียก ง่ายเข้ามาแล้วครับนี่ครับ ปาน ปานนกเพนกวินน้อยครับเปียกน้ำขนาด หมูกับเปียกครับเดี๋ยวมาพามาเบิ่งหมูครับ นะครับ เปียกขนาดครับหมูก็ได้ เละเลยครับ ครับคอกเละเลยครับ คอกเละเลยครับเปียกเลยครับ สิได้ง่ายครับนี่ก็ได้ครับสิได้ง่ายครับ เปียกครับเปียกขนาดฝนตกครับพายุอันโนรุโนริเพิ่นนี่นะครับ พายุโนรุเพิ่นนี่แหละเข้านี่ เปียกเลยครับนะ ลูกหมูเปียกครับ หมูมันก็บ่นอนให้ลูกมันกินครับว่าข้อมันเปียกมันนอนบ่ได้ครับลูกมันกินบ่ได้ เหยียบจมขี้ตมจมน้ำนี่แหละครับวางนึ่งนี่ครับ แล้วคาดเกาะขึ้นครับ นี่ครับ แล้วคาดเกาะขึ้นครับมันจมขี้ตมครับเมื่อกี้นี่ครับ มันที่พากันง่ายครับง่ายมาบอนแห้งครับเพราะมัน ฝนที่ตกเบิดมือเบิดคืนหมดแล้วครับยังบ่เศร้าเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาง่ายข้อนำกันครับ ง่ายคอหมูครับง่ายคอหมู น้ำท่วมครับน้ำท่วมลูกมัน
เอายักไปขึ้นบ่
ลูกมันกินนมมาได้ครับ
ไปยับขึ้นไปพุทธสามจังบ่เป็นทางน้ำ
เออทางน้ำถึงแล้วนั่นน่ะ
ลูกมันนอนกินนมมาได้ครับขี้ตมครับ
พวกนี้เขาเข้าไปขึ้นเลย
ไปยับขึ้นไปนั่งที่นี่
นะครับไปใกล้ๆ
เขาขอบหมูได้อะไรนะ มาสิ
เหยียบได้แต่บนทำพุ่นเหยียบบ่ได้ได้ลม
อืม ห้อยตีน
ไปแล้วไปทาลูกหมูน้ำเล่านะเงื่อนเสียข้อ
เอาตัวนั้นเป็นไดดังจมหรือว่าคือเห็นแต่ก้น อันนี้ดังจมที่ตรงนี้ เออก็ยากขึ้นได้ละ
ไป ย่างขึ้นไปสู เห็นขาหลังไม่ลงเลยก็แล้วเลยเด้อ
เออเห็นเลยจมมาเลย
โว้ย
มาต่อ
ตกตกตกเหลือน้ำบ่เข้าหรือน้ำมันยาก
มันหัวมันหัวนี่บ่หลังคาตัวดีนะ เบิดเดี๋ยวบ่
นี่แล้วตัวนั้นก็กั้งฮะ
มันไข่แน่นะ สังกะสีบ่ เอาสังกะสีบ่ อันนี้มันหัวได้ตา
มันจะสีมันก็อยู่ที่นี่นะสามแห่ง
บ่คุ้มบ่
นี่สามสี่สามแห่ง
กำลังตั้ง
พามาง่ายหมูครับวันนี้ครับหมูเปียกครับ ฝนตกห้ำพายุโนรุเข้าครับ หมูน้อยเล่นน้ำครับเล่นขี้ตมครับแม่มันเหยียบอันหัวใจขี้ตม นอนอัน นอนให้ลูกกินนมมาได้ครับลูกมันอยากกินนมครับ นอนมาได้ครับเปียกแห้งครับ พอทุเลาครับฮะ ได้คอกแห้งให้มันนอนกินนมแล้วครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อมีคลิปใหม่ๆอย่างหน่อยบ้านสวนฟาร์มที่ลงให้เบิ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับให้กำลังใจ แต่ชมคลิปนี้ขอให้โชคมาร่ำรวยครับเงินทองไหลมาเทมาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ